สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาชวนทำแกงไข่มดแดง ใส่ผักหวานปลาแห้งนะคะ วัตถุดิบของเราที่จะใช้ในวันนี้ก็จะมีไข่มดแดงประมาณ 200 กรัมนะคะ ที่ยายได้มา ผักหวาน 2 กรัมนะคะ ผักหวานสดๆ 2 กรัม ปลาแห้งอย่างดี 4 ตัวนะคะ ซื้อจากตลาดนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีเกลือ 1 ช้อนชา ผงชูรส 1 ช้อนชา กะปิ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องแกง หอมแดง 5-6 หัว กระเทียม 4 กลีบ พริกแห้งของเราใช้พริกแห้งนะคะ พริกแห้งประมาณ 10 เม็ด น้ำปลาอย่างดีนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ เอามาดูค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าแกงของยายนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เลยนะคะ อันดับแรกล้างไข่มดแดงก่อน หยดน้ำล้างทำความสะอาดไข่มดแดงให้ดีนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเก็บมายังไงนะคะ มีเศษหินเศษทราย เราก็ล้าง ด้วยน้ำอย่างนี้นะคะ ล้างให้สะอาดเลย พอได้ไข่มดแดงแล้วเราก็สะเด็ดน้ำเอาไว้อย่างนี้นะคะ พักเอาไว้ ผักหวานของยายที่ได้มาก็มาเด็ดใบแล้วก็ล้างนะคะ ล้างทำความสะอาด เด็ดใบอ่อนนะคะ เด็ดเอายอดอ่อนๆ สำหรับส่วนแข็งๆนี่ก็ทิ้งไปเลยนะคะ ก้านแข็งๆแล้วก็รูดเอาใบมัน นี่ค่ะ รูดเอาเลยง่ายดีเนาะ เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปแกง นี่ค่ะ รูดเอาใบอ่อนของเขา ปลาแห้งของเราก็นำมาล้างเพื่อทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ล้างเอาสิ่งสกปรกออกจากปลาแห้งให้หมดนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปแกงหรือไปต้ม เราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างคราบทรายคราบฝุ่นออก นี่นะคะ เราก็นำปลาย่างไปต้มก่อนนะคะ นำปลาย่างไปต้มก่อนในน้ำเดือดเลยจ้ะ นี่ค่ะ ต้มเพื่อให้ปลานิ่ม นะคะ ต้มเพื่อให้ปลานิ่ม ต้มปลาให้เนื้อนิ่มดีแล้วเราก็ตักออกนะคะ ตักปลาที่ต้มแล้ว ออกไป แกะเอาแต่เนื้อ เก็บแต่เนื้อปลาไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก้างเราก็จะแบะออกนี้ หัวเราจะเก็บไว้ ทำน้ำพริก ปลาแห้งเราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักเอาไว้ ต่อไปเราจะมาตำน้ำพริกกันเลยค่ะ พริกแห้งประมาณ10 เม็ดเลยจ้ะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เกลือ พริกแห้งนี่สิตำยากจักหน่อย ตำก้อนเลยจ้ะ ใส่หอมแดงกระเทียม ใส่หอมแดงกระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่พอประมาณแล้วใส่หัวปลาลงไปเลยค่ะ หัวปลาที่เราพักเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปตำรวมกันเลย ใส่ลงไปตำรวมกันเลยค่ะ เมื่อตำเครื่องแกงใส่หัวปลาให้ละเอียดนะคะ เพื่อจะให้รสชาตินัว รสชาตินัวแล้วก็หอมเนื้อปลาหอมปลาแห้งนะคะ น้ำพริกของเรา เมื่อหัวปลากับน้ำพริกเราละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่กะปิลงไป1ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ ยายจะใส่กะปิลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ตำให้เข้ากันกับพริกแกงเราเลย กะปิช่วยให้หอมนะคะ แล้วก็รสชาติดีด้วย ตำได้ที่แล้วนะคะ เป็นอันเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้ำล้างครกนิดหน่อย เอาไปใส่หม้อนะคะ ได้แล้วค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงลงไปนะคะ เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว โอ้โห หอมได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะ ปรุงรส ไปเลยนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้ว ยายจะใส่ปลาร้าไป1ทัพพี ปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ ที่ยายใส่ ปลาร้า1ทัพพี ผงนัวค่ะ ผงนัวใส่เข้าไป1ช้อนชา 1ช้อนชา เมื่อเรา ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราก็ชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อนก่อนที่เราจะใส่ผักลงไป อร่อยแล้วค่ะ เผ็ดหอมได้ที่เลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาแห้งลงไปเลยนะคะ ใส่ปลาแห้งลงไป ปลาแห้งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย รสชาตินี่ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำปลาเพราะเรามีกะปิอยู่แล้ว1ช้อนโต๊ะได้ รสชาติได้ที่เราก็ใส่ไข่มดแดงพระเอกของเราไปเลยนะคะ ไข่มดแดงใส่ลงไปเลย เพราะไข่มดแดงเรามันก็ไม่สุกยากอยู่แล้วเนาะ ไข่มดแดงน่าทานมากเลยค่ะ เราก็จะใส่ นี่ค่ะ ใส่เลยนะคะ ผักหวานบ้านของเรา ย่างก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยดูสิคะ สีสันน่าทานมากเลย ถ้าใครชอบคลิปของยายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวเล็กๆของคุณยายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายอีกต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ